สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีฮะ วันนี้เรามาพบกันกับโทนเกือกม้าสีน้ำเงินสบายๆกันเถอะ วันนี้พกพาเกือกม้ามาด้วย เสื้อตัวนี้จริงๆแล้วมีฮูดนะฮะ แต่ว่าผมไม่สามารถจะเอาฮูดมามาใส่ครอบหัวผมไว้ได้ในตอนนี้ผมก็เลยเอาฮูดมาทำเป็นคอเสื้อไว้ก่อนนะ วันนี้อยู่กันกับเพลงจังหวะสบายๆนะครับ สโลแกนห้องเรานะคะ ท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับ ท่านใดที่ร้องไม่ได้มารวมกันกับ เจ ซี ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ เราเป็นเด็กฝึกร้องเพลงนะครับ ดังนั้นเพลงไหนที่เราร้องได้เพราะเราก็ร้องนะครับ เพลงไหนที่เราร้องได้ยังไม่เพราะเนี่ยก็เหมือนผมแหละ คุณอย่าไปอายสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างมันเป็นเสน่ห์ของการร้องเพลงสไตล์ cover ถ้าเราคิดว่าทุกเพลงเนี่ยเราร้องต้องสมบูรณ์แบบไปหมด คุณจะเหนื่อยมากเลยเชื่อผมอะ ขึ้น intro มานะครับ ท่านใดที่ร้องได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลงนะครับ ท่านใดที่ร้องไม่ได้ทั้งเพลงผมขอท่อนฮุกโอเคเนาะไปกันนะฮะ กับเพลงนี้นะครับ โดยครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับ เพลงนี้หัวใจผมว่าง หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง เปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียนายหน้าไปเจียแต่อย่างใด ให้คุณผู้หญิงมาจองไว้ ส่วนคุณผู้ชายผมห้ามจอง หัวใจผมว่างเหมือนตึกที่สร้างใช้ไล หากมาจองกันช้าไปคุณจะเสียใจที่มีได้ห้อง หากคุณมาช้าคนอื่นเขาคว้าใจผมไปครอง หากคุณพลาดการเป็นเจ้าของแล้วคุณจะต้อง เสียดาย ถ้าหากคุณจองรับรองเมื่อไรเมื่อนั้น ผมบริการรับใช้ไม่ได้แน่นาย ยามกินจะป้อน ยามร้อนจะผัดให้คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไว้ให้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมว่างให้คุณมานั่งบงการ ให้คุณชี้นิ้วใช้งาน แล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือคม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยม ถ้าหากคุณเห็นเหมาะสม มาจองใจผมเป็นของคุณ ถ้าคุณจองรับรองเมื่อไหร่เมื่อนั้น ผมบริการรับใช้ไม่ได้แนงนาย ยามกินจะป้อน ยามร้อนจะผัดให้ คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไว้ให้คุณเป็นนาย ใจผม หัวใจผมว่างให้คุณมานั่งบงการ ให้คุณชี้นิ้วใช้งาน แล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือคม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยม ถ้าหากคุณเห็นเหมาะสม มาจองใจผมเป็นของคุณ โอ้ว้าว หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง คือเปรียบเทียบหัวใจเหมือนกับตึกแถวนี่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะ เพราะมันจะมีหลายห้องอะ ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบหัวใจของเราเป็นห้องแคบๆเนี่ยมันจะอยู่ได้เพียงแค่คนเดียวนะคุณว่ามะ แต่ถ้าเป็นตึกแถวที่สร้างไฉไลเนี่ยมันอยู่กันหลายห้องหลายคนมันแออัดอยู่พอสมควรนะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่นักร้องหลายๆท่านนำมาร้องเอาไว้นะครับ แล้วก็แน่นอนแหละครับว่าหนึ่งในนั้นก็จะต้องมีผม cover อยู่คนหนึ่งอย่างแน่นอน เพลงนี้พลาดไม่ได้เลย เพราะว่านักร้องหลายท่าน นักร้องลูกทุ่งหลายท่าน รุ่นพี่นักร้องที่ร้องเพราะๆ โดยเฉพาะพี่ก๊อตเนี่ยร้องเพราะแล้วหล่อมากค่ะ พี่ก๊อตนี่เป็นนักร้องลูกทุ่งที่พอผมเห็นอยู่ในจอทีวีผมเห็นปุ๊บผมโอ้โหผู้ชายอะไรทำไมหล่อจัง ไม่แปลกเลยครับที่พ่อพ่อแม่แม่พี่ก๊อตทำไมเยอะมากมายขนาดนั้นนะ ผมก็มีความฝันว่าพ่อพ่อแม่แม่ผมจะต้องเยอะไม่ไม่ไม่น้อยไปกว่าพี่ก๊อตเลยนะ ผมก็อยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่น่าละมุนละไมสไตล์หล่อแบบผมก็อยากจะหล่อเหมือนพี่ก๊อตเขา ยังไงก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆครอบครัว เจ ซี ทุกท่านนะครับ เอ็นดูผมเหมือนที่เอ็นดูพี่ก๊อตจักรพันธ์เนาะ เอ็นดู เจ ซี เอ็นดู เจ ซี ผู้ชายตัวเล็กคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ช่วย support เอ็นดูผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ช่วยสนับสนุน support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ฝากเพลงนี้เป็นรอยยิ้มนะคะ เป็นความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับทุกๆท่านครอบครัว เจ ซี ในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณการให้ทิปหน้าช่องนะครับ เลขที่บัญชีตรงใต้ชื่อช่องของผมนะครับ support สนับสนุนผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ เจ ซี จาขอบหน่อยได้ไหมคะ ขอขอบคุณนะครับทุกการแชร์เพลงชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับขอบคุณทุกการแชร์ช่องนะครับบอกต่อช่องนะครับชักเชิญชวนเพื่อนของท่านให้เข้ามา กดปุ่มคำว่าติดตาม การกดปุ่มคำว่าติดตาม คือการเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัว เจ ซี จาขอบตรงนี้ด้วยกันครับ เรามาอยู่กันให้แออัดสนับสนุนผมกันอย่างแออัดเนืองแน่นกันอยู่ตรงนี้ อบอุ่นตรงนี้ครอบครัว เจ ซี อบอุ่นทุกคนครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่อยู่ด้วยกันนะครับตั้งแต่คลิปแรกๆกดติดตามผมและอยู่ด้วยกันตั้งแต่คลิปแรกมาจนถึงคลิปนี้นะครับขอบคุณหัวใจรักของทุกท่านที่อยู่ support สนับสนุนผมมาจนถึงวันนี้ และก็ยินดีต้อนรับและขอบคุณสำหรับผู้ที่ผู้ติดตามใหม่ที่มาในวันนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับขอขอบคุณทั้งผู้ที่ให้การสนับสนุนในการแชร์คลิปแชร์เพลงกดไลค์กดชอบนะครับกดยกตรงนิ้วโป้งให้เป็นสีดำๆเบาๆหนึ่งครั้งกดชอบตรงนั้นให้ผมหนึ่งครั้งนะครับ ขอขอบคุณในการบอกต่อช่องฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับทุกยอดวิวที่ท่านฟังวนฟังซ้ำนั่นคือเรี่ยวแรงกำลังใจและเป็นส่วนสนับสนุนให้ผมเดินต่อและสานฝันในการเป็นนักร้อง YouTube ทุกท่านมีส่วนในการเติมแรงเติมกำลังผมให้เดินต่อในทุกวัน ขอบคุณที่สนับสนุนและ support เมตตาเอ็นดูขอบคุณที่ support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ตลอดมาและขอให้ทุกอย่างที่ท่าน support ผมตลอดมาคือคำว่าตลอดไปนะครับ ขอบคุณในหัวใจรักที่ทุกๆท่านครอบครัว เจ ซี มีให้ผมอย่างยิ่งใหญ่นะครับขอขอบคุณผ่านหัวใจดวงน้อยๆของผมและขอให้ทุกท่านอยู่ร่วมกันในครอบครัวของผมครอบครัว เจ ซี ตรงนี้และให้การเมตตาเอ็นดูผลักดันผมผลักไปนะครับผลักผมไปข้างหน้าให้ผมทำได้ดีกว่าทุกๆวันนี้ที่ผมทำในวันรุ่งขึ้นในวันถัดๆไปแล้วผมจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ให้คุณดูผมสัญญา ผมเป็นนักร้องที่ไม่เกเรผมเป็นนักร้องที่ไม่ดื้อ ผมเป็นนักร้องที่เอาจริงเอาจังตั้งใจร้องเพลงอย่างเดียวคุณเชื่อสิ ผมไม่เคยเกเรเลยครับดังนั้นสนับสนุนเมตตาเอ็นดูช่วย support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยสนับสนุนเมตตาเอ็นดูผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ Happiness be with you นะครับขอให้มีความสุขมีความสดใสมีความสดชื่นกันทุกคนนะครับทุกท่านทุกเวลาทุกวินาทีขอให้มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงเบื่อเมื่อไหร่อย่าลืมนะครับสโลแกนเบื่อเมื่อไหร่มาฟัง เจ ซี ร้องเพลงนะครับเหงาเมื่อไหร่มาฟัง เจ ซี โม้ท้ายเพลงรู้สึกว่าวันนี้ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีความคึกคืนไม่มีความตื่นเต้นมาฟัง เจ ซี ร้องเพลงสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างเพราะบ้างไม่เพราะบ้างขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้นะครับขอบคุณอย่างยิ่งใหญ่จากหัวใจดวงเล็กๆของ เจ ซี จาขอบด้วยครับขอบคุณมากครับ See you again next time นะคะ See you again อืมไม่ผิดไม่ใช่ เจ ซี อยากจะพูดภาษาอังกฤษ See you again See you again next time นะคะ Happiness be with you ขอให้ความสุขอยู่กับคุณ Be healthy สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ